เดาต้อนี่สาธุสาธุเด้อคนเจ้ามาเยี่ยมมาเยียน
จ้ะ
อืม
อืมไม่ได้ลม
จ้ะ
ลมแรง
ไปหาดูดู
นะ
ไปหาดู
อันนี้จะบังให้อะ มาทางนี้จะบังให้ มาหันมาทางนี้
อืม เมื่อกี้ก็ปกติเนาะ
อ่ะ
อยู่ดีๆลมแรง <chuckles>
จ้ะ ไปรับรู้รับทราบ
จ้ะ
คนเจ้ายาสังเกตเด้อเมื่อละยายละจ้า มาเยี่ยมมาเยียน คนสาคนเจ้า
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะ
จ้า
ครับขี่รถผ่านไปในหมู่บ้าน
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ไม่เคยเห็นสักที
จ้ะ
ถ้าอยากมาเยี่ยม
จ้ะ
คิดเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้หินตาหินยายนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะว่า
ครับ
เป็น เป็นหินโบราณที่เขานับถือตั้งแต่สมัยอยู่ขยองเก่าอะค่ะ
อ่าอ่า
อืม
เป็น เป็นหินที่ชาวบ้านเขานับถือตั้งแต่สมัยอยู่ขยองเก่านู่น แล้วก็
หิน
อืม
พอดี
ศิลา
จ้ะ ที่ ที่เขาแกะสลักเนี่ยค่ะ เป็นรูป เป็นรูปตา รูปจมูกปากอะไรเงี้ยนะคะที่ชาว
อืม
อืม
บ้านขยองเก่า ก็ เป็นร้อยปีค่ะ สมัยก่อนที่เขานับถือเนาะ
อืม
ทีนี้
อืม
ไปตามหาเรือลำที่สองนั่นแหละค่ะ
ครับ
บ่
พอดีน้ำมันลดก็เลยไปตามหาเรือลำที่สอง
ที่คันขยองบ่เนี่ย
ที่เขื่อนขยองจ้ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ไปที่บริเวณ หมู่บ้านเก่านั่นแหละค่ะ ก็เลยเห็นหินตายายอยู่
อืม
อืม
ข้างน้ำ พอดีน้ำลดก็เลยเห็นอยู่ข้างน้ำก็เลย
อืม อืม
เชิญมาไว้ที่นี่ค่ะ
อืม
อืม
ท่านจะได้ไม่เหงาเนาะ อยู่นู่นมันเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ
จ้ะ ก็เลยเชิญมาไว้ ตอนแรกก็ไว้ในวัด แต่เขาบอกว่ามันงำกัน
อืม
อืม
งำกันก็เลยให้ตายายมาปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ที่
อืม
ข้างหน้านี้
ทางเข้า
จ้ะ
ถูกแล้วนี่ทางสามแพร่งทางเขาอยู่อย่างนี้นะคือกัน
จับรูปทาแป้งแล้วได้เลย
ได้ค่ะ ส่วนล่างค่ะห้ามห้ามห้ามบริเวณหัวจ้ะ
ได้ข้างล่างแต่หัวมาห้าม
อ๋อ
รูปได้ค่ะ นุ่นแป้ง มีหรือเปล่าแป้ง
อืม มันต้องเอาก็ได้เอาที่เดียวก็ <laughs> ตรงนู้นตรงวัดก็ได้
ให้พี่ผู้ชายเขาเอาโชคมั่งก็ได้ เผื่อพี่ผู้ชายเขาจะมีโชค
<laughs> เออ
ลองดูค่ะ แบ่งหนูด้วยสามตัวพอหนูไม่เอาเยอะ
โว้ยทางทางงวดนี้มาจริงๆดังเลยแล้วเนาะนี่
จ้ะ
จะทำคลิปดังเลยแหละ
<chuckles>
<laughs>
อยากให้ถูกกันทุกคนล่ะค่ะ
อืม
ครับ ทำแบบไหนจะเห็นล่ะ
อาศัยโชคดวงจากคุณพี่ล่ะค่ะ
ครับทำแบบไหนล่ะมันถึงเห็น
วันนี้วันพระใหญ่ค่ะเผื่อท่านจะให้โชคลาภ
ครับไป ไปเด้อมาถูกครับเด้อจะได้เอามาทำบุญทำส่วนให้เจดีย์บ่
จ้ะมาสร้างเจดีย์จ้ะ
เจดีย์สร้างเจดีย์ให้เสร็จให้แล้วนะ
ตายายก็ถูกบ่อยงวดที่แล้วหนูมาถ่ายคลิปมาสองได้หกห้า
อืม
หกห้ากับสองสาม
ครับ
มันออกเก้าห้ากับสองสอง
เอาเลขหกเลขเก้าเลขเดียวกันตัว
จ้ะหลายๆคนเขาก็บอกว่าเลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกันแต่
ตะกี้ เออนั่นแหละไม่ทันไม่ทัน
แต่หนูไม่ได้ซื้อซื้อลงไม่ได้ซื้อกลับซื้อแค่หกห้า
เออ
อืมทำยังไงผมผมมองดูก็ยังไงนะมันไม่เห็นเลยเออท่านจะให้โชคบ่
ออกเก้าห้า ใจเย็นนิดนึงค่ะรูปไหมรูปได้นะคะ
โอ้เงาะนะ
อืม
อืม
เห็นเลขเดิม <laughs> เห็นไหมคะ
เนาะ อืม
ผมเห็นอืม
โอ้กินด้วยเงาะเนาะ
อืม
น่าเห็นแบบไหนผมมองเลยไม่เห็นเด้อเห็นยังครับ
เห็นอยู่ค่ะหนูตาดี <laughs> แต่หนูจะเอาโชคกับพี่ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านจะขอโชคกับคุณพี่ให้คุณพี่บอกก่อนว่าเห็นตัวไหน
เห็นไหมสักตัวน่ะเห็นไหม
ผมไม่เห็นจริงๆดิ
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ครับผมไม่เห็น
ก็ลองส่องดูเองด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะที่ตาจัสโรนะคะคุณพี่ก็บอกว่าไม่เห็นตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านต้องอาศัยโชคดวงของตัวเองแล้วนะคะส่วนแอดมินนะคะท่านผู้ชมแอดมินเห็นตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมแอดมินเห็นสองสามเนี่ยนะคะตัวนี้เลขสองเนี่ยตัวใหญ่ๆตัวนี้เลขสองตัวนี้เลขสามแอดมินเห็นสองสามนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตัวใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชมแอดมินมองเห็นเป็นสองสาม
สองสาม
เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ นี่เลขสอง เนี่ย อย่างนี้เลขสอง นี่เลขสาม แอดมินจินตนาการสูง <laughs> มองเห็นตัวเลขเร็วมาก
อืม ตาไกลบ่
ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็บอกไปตามที่เห็นนะคะเพราะว่า คุณพี่เขาส่องดูแล้วนะคะไม่เห็นตัวเลขนะคะแอดมินก็ บอกไปตามที่แอดมินเห็นนะคะส่วนท่านผู้ชมทางบ้านจะชอบหรือไม่ชอบนะคะก็ต้องอยู่ที่การพิจารณาของตัวท่านผู้ชมเองนะคะก็ไม่ต้องเชื่อแอดมินทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมก็ต้องดูเองนะคะก็ขอย้ำว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่มีโชคมีลาภก็อาจจะเห็นตัวเลขที่ถูกนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีโชคมีดวงนะคะก็อาศัยโชคดวงไปกับเพื่อนๆไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็ส่องดูเองก็แล้วกันนะคะสำหรับตัวเลข ซึ่งตาจัสรอนะคะก็เคยให้โชคให้ลาภกับเรามา หลายต่อหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะก็ไม่พลาดนะคะตาก็ต้องให้โชคให้ลาภกับเราอีกนะคะท่านผู้ชม ส่องใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะคะ
อืม
<laughs> ความเชี่ยวชาญความเคยชิน
อืม
เมื่อก่อนก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเขามองก็บอกเห็นเลขนั่นเลขนี่หนูก็มองไม่เห็นเหมือนกันจ้ะ
อืมก็เหมือนกันที
แต่เดี๋ยวนี้มองแวบเดียวก็เห็นแล้วตัวเลข <laughs> ตายายให้โชคให้ลาภแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องดูเองด้วยนะคะ เผื่อจะตาดีกว่าแอดมินนะคะท่านผู้ชม
ส่องดูดีๆก่อนเผื่อโผล่ให้
ส่องใกล้ๆชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ส่องเห็นแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
แชร์มาบอกเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ
ครับ
<laughs> คุณพี่จะได้ดูด้วยนะ คุณพี่มาเองนะคะ มองไม่เห็นตัวเลขนะคะ <laughs> ต้องให้พี่น้องชาว YouTube ช่วยแบ่งปันนะคะ ว่าเห็นตัวไหน แอดมินก็ขออวยพรนะคะ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนะคะ โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะ